ความจริงแล้วนั้นมีดหมอไม่ได้เป็นเพียงแค่ของขลัง ที่มีไว้เพื่อที่จะปราบผีเท่านั้นหากแต่คุณความดีของมีดหมอนี่ยังมีอีกเยอะแยะ โดยเฉพาะในเรื่องของพลานุภาพที่ใช้สยบคุณไสยขับไล่สิ่งชั่วร้ายไม่ให้มากล้ำกลายผู้ที่เป็นเจ้าของ มีดหมอก็คือมีดอาคมที่กล่าวได้ว่าเป็นทั้งเครื่องรางและของขลังมีฤทธานุภาพยิ่งใหญ่สามารถทำลายไสยเวทต่างๆได้อย่างฉมัง นับเป็นของขลังที่นอกจากใช้ปราบคุณไสยและปีศาจร้ายแล้ว ยังสามารถที่จะสะกดให้บรรดานักเลงหนังเหนียวทั้งหลายได้ระย่อกันอีกด้วย ทั้งนี้ก็เพราะมีดหมอของบรรดาพระเกจิอาจารย์เหล่านั้นสามารถทำลายอาคม แล้วก็กรีดผ่านผิวหนังที่เข้มขลังคงกระพันชาตรีของบรรดาคนหนังเหนียวทั้งหลายให้เปิดออกเป็นแผลได้ ทั้งนี้เนื่องจากโลหะที่ท่านนำมาทำเป็นมีดหมอนั้น นอกจากจะเป็นส่วนผสมของเหล็กไหลและโลหะชนิดต่างๆที่นำมาจากหลายแห่งหลายที่แล้ว ยังมีการกำกับด้วยอาคมที่เข้มขลังของผู้ที่สร้างมีดหมอขึ้น